ครับพี่น้องครับขันปลากายมายโสนะครับก็อย่าลืมแวะเข้ามานะอีกอันหนึงหม่องท่องเที่ยวนะครับแวะมาเบิงวิมานพญานาคเนาะกับพญาคางคกนี่แหละอ่าอยู่ข้างๆอ่าในยโสเฮาเลยทั้งนอกมีอ่าแหล่งน้ำครับสวยงามมากอ่าสำหรับพี่น้องผู้ที่ยังบ่ทันแวะกันเข้ามา กายไปกายมาก็อย่าลืมด้วยพี่น้องเด้อเป็นสิ่งที่พักผ่อนสายตานะครับแต่สิ่งที่อ่าพี่น้องบ่เคยเห็นก็รู้สึกว่าเอาซะละอ่ะมันก็ตากแดดซะแล้วเฮาก็ยังมาพี่ตัวอ่าพี่น้องอันนี้คือองค์พญานาคองค์ใหญ่ครับพญานาคองค์ใหญ่เบิ่งพี่ก่อนทั้งพี่ก่อนก็ได้พี่พี่หันมาทั้งพี่พญาคางคกนะครับขี่ขึ้นข้างไง <laughs> ขี่ขึ้นข้างไงด้วยอ่าพี่น้องเบิ่งเออครับ
อุมาเทวี
เออ
อันนี้ว่าอีหยัง
แมนแมนผมมาทีวี
แม่นบ่ฮะอันนี้พญาแถนอันนี้เพิ่น
นี่ละ อ่ามันจะมีเรื่องเล่าต่อกันมานั่นแหละครับระหว่างพญานาคกับอันอุทัยเทวีถูกปะอยู่ในหนังผมเคยเบิ่งอยู่นี่พี่น้องครับกาอ่าเบิ่งเอากันแล้วกันนะครับกาอยู่ข้างอยู่ติดกับนี่จังหวัดยโสนี่แหละนะครับอืมเขาบอกของว่ามองมองใดเพิ่นเพิ่นจุดบั้งไฟหลายๆจังอยู่มองใดคือสิมันอยู่มองนี่ดอกที่จริงๆเลยอ่าแต่ว่ามาจับภาพแต่ว่าทั้งในขึ้นไปบุ้ยมีอ่าผลิตภัณฑ์หลายแนวเลยครับที่ให้พี่น้องได้ชมกันได้เบิ่งกันนั่นนะครับแบบเรียกซื้อเรียกหาหลายอันหลายแนวเพิ่นมีทางคณะกรรมการมีผู้ดูแลสวนนะครับอย่างดีนะครับอันนี้ก็ฮะยังเมื่อคืนนี่ไฟเลยสว่างสวยครับ <coughs> สว่างสวยนะครับไฟและก็เป็นระยะสวยงามสวยงามมากนะครับแต่ยังเว้นเนี่ยเตี่ยเป็นที่โล่งนะครับพุ่นมองที่เป็นมองมองสะลงลอยกระทงว่ะอ่าถ้าเป็นช่วงระยะน้ำขึ้นน้ำนะครับน้ำอยู่น้ำขึ้นก็ได้เนาะอ่ อาคารพิพิธภัณฑ์ พญาคางคกนี่เด้
คันคกเพราะมันคางไม่คัน
คันบ่ พญาคันคกบ่ เออ พี่น้องกายไปกันมาก็มาเบิ่งมาส้มตัวพี่น้อง ก็อย่าลืมกันแล้วกันเด้อ อาคารพิพิธภัณฑ์ พญาคันคก บ้านเท่ากับขินขากไงนั่นแหละ <laughs> ขินขากไงหรือเออหรือองค์เองอุทัยเทวี อ่าหนังละครก็จะสร้างกันนะครับ ทั้งพุ่นเป็นอีกอันหนึ่ง นะครับเป็นวิมานพญานาค พิพิธภัณฑ์พญานาคแหละ แต่กับองค์ใหญ่เดี๋ยวผม หาเบิ้งนี่แหละผมสิพาพี่น้องย่างไปเบิ่งทั้งพุ่นเด้อ ว่า องค์ใหญ่ซ้ำใด อ่าอยู่ในยโสนี่แหละพี่น้องครับอยู่ในจังหวัดยโสเฮานี่แหละ อ่าพี่น้องก็กลายไปกันมาก็มาแวะกันกันแล้วกันเนาะเอาเฮาเฮาเก็บไปทั้งพุ่นบ่เนี่ย ครับพี่น้องครับนี่คือหม่องวิมานอีกพญานาคอีกหม่องหนึ่ง อยู่ใกล้ๆกับอ่าอุทัยเทวีนี่แหละหรือพญาคังคกนี่แหละอยู่คนละ หันหน้าใส่กันบางคนหนึ่งหันข้าง พญาคังคกหันข้างใส่ อันนี้เอาพี่น้องครับตามมาครับ ผมสิมาเบิ่งครับ อ่าพาพี่น้องว่าทั้งในมีสินค้าเด้ มีสินค้าอย่างนี้ก็บ่ฮู้มันเป็นอ่า
บ่ว่าเขาบ่ทันได้ให้เปิดเทื่อ
จังว่าพูดถึงว่ามันเป็นพิพิธภัณฑ์เขาเจ้าสิจำหน่ายขายอย่างนี้ นี่แหละหลายอันหลายแนวอยู่ครับแต่ว่าเห็น สิ่งสัญลักษณ์ของยโส มาทั้งที่ ครับพี่น้องเห็นชัดเจนบ่พี่น้อง อ่า สวยงามครับ สวยงามหลายเด้อพี่น้องเด้อ กับพี่น้องไกลไปไกลมายโสกับกับแว แวกันเข้ามาครับ มันเป็นสิ่งที่ หาเบิ่งยากอยู่ นี่ นี่ งามหลายงามหลายพี่น้องครับ ใหญ่เลยครับมันคงมาเลย นี่ครับมองที่ พี่น้องกายไปกันมาก็จะลืมแวะกันมากันแล้วกัน แวะส้ม ก็เจ้าสิสั่งเป็นผลิตภัณฑ์ทั้งในนี่เด้อมีจำหน่ายของสิ่งที่ดีๆ แต่เดี๋ยวนี้ยังบ่ทันเปิดอยู่ อ้าวมาดิละมาดิ เอ้ามามาลูกมา ไปกันมาที่ไสล่ะ โอ้โรงเรียนโอ้ยมันห่มมันแดดตะลุกมาพี่มาพี่ เขาห่มก่อน ครับพี่น้องครับอันนี้เป็นหม่องสถานที่ท่องเที่ยวอยู่ยโสธรเด้อพี่น้องไกลไปไกลมากก็อย่าลืมแวะกันนะครับเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ หาดูยากเหมือนกันครับพี่น้องครับ ก็มาฮอดองค์พญานาคหรือวังอย่างก็วิมานพญานาคนะครับพี่น้องครับก็เป็นสิ่งที่ อลังการ ตื่นตาตื่นใจทั้งคุณก็เป็น อุทัยเทวีหรือขินขากมันอื่นหนังสมัยก่อนมีหนังเหมือนตัวผมในเบื้องอยู่แต่กับพี่น้องผ่านไปมากๆก็อย่าลืมแวะกันแล้วกันเนาะเพราะว่าหมองนี่ก็เป็นสถานที่ขึ้นชื่อเรือน้ำเมืองยโสเมืองจุดบั้งไฟ เมืองพญานาค นะครับพี่น้องแฟนเพลงก็เอาฟานไปก็อย่าลืมแวะกันเข้ามานะครับเพราะบอกขาซอยบอกซอยบอกคนต่อไปนะครับไปอนาคตข้างหน้าหมองนี่สิเจริญแต่ก็สิมีสินค้าหลายสิ่งหลายอย่างสิมีตลาดลาดลี่เข้ามาช่วงระยะนี้นะครับทางหน่วยราชการเพิ่นก็สิคอยดูแลทั้งบุญครับแต่ว่าให้เป็นสิ่งที่ท่องเที่ยวนะครับฝากไว้สำหรับพี่น้องแฟนเพลงสุขุคน นะครับก็อย่าลืมกันเลยการฝากไว้ช่องใหญ่หน้ายาน Channel นะครับมีหม่องท่องเที่ยวมีท่านก็มีสิ่งดีๆที่ได้เบิ่งกันขอบคุณกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แน่ขอบคุณครับถึงลอตเตอรี่สุคนสุคนสวัสดีครับ